ตำรวจภูธรแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ควบคุมตัวแรงงานชาวไทยใหญ่อายุ 29 ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังจากที่ใช้อาวุธปืนยิงสุนัขแม่ลูกอ่อนภายในสวนบ้านต้นขาม อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่จะนำซากนั้นไปชำแหละแล้วก็นำมาย่างกิน จากนั้นจึงนำซากที่เหลือนั้นไปฝังดินค่ะ ผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าสุนัขนั้นเคยข้ามรั้วมาจากสวนที่อยู่ติดกันแล้วก็มากินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ แม้ว่าจะแจ้งกับเจ้าของมาแล้วหลายครั้งนะคะ แต่สุนัขก็ยังเข้ามากัดกินอีก จึงโมโหค่ะ แล้วก็ใช้ปืนยิงจนตาย ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์ มีแล้วก็พกอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต และทำให้เสียทรัพย์ นอกจากนี้ยังตรวจสอบว่าทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และก็จะขยายผลว่ามีบุคคลอื่นนั้นร่วมก่อเหตุหรือไม่ด้วยค่ะ นางสาวภูริตาวัฒนศักดิ์ผู้ร่วมก่อตั้งและหัวหน้าฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิ Watchdog Thailand กล่าวว่า สุนัขที่ถูกฆ่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มูลนิธิดูแลสุขภาพ ฉีดวัคซีนกำจัดเห็บแล้วก็ทำหมัน แต่เนื่องจากว่าสุนัขนั้นมีพยาธิในเม็ดเลือดค่ะ จึงต้องให้ยาแล้วก็รอการทำหมัน โดยเมื่อเจ้าของสุนัขแจ้งว่าสุนัขหายไปก็ได้เข้าไปช่วยตามหาก่อนที่จะได้รับแจ้งเบาะแสว่าได้ยินเสียงปืนและก็ได้กลิ่นหมาย่างนะคะ เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็พบหลุมดินฝังซากสุนัข ขณะที่แรงงานในพื้นที่ก็ยอมรับว่าได้ฆ่าสุนัขจริงค่ะ ทางมูลนิธิจึงได้แจ้งความตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ